มาเดี๋ยวครับ ดูก่อนเด้อ
เอ้าข้างเลยนะ
ข้างเลยเราวันนี้เนาะ
คือข้างเลยเนี่ยเนาะ
เออ
โอ้โห
เอามาเอาเด้อ
ไปได้เราไปเด้อ ไปนั่งท่าเมื่อยังดอกเนาะ
มาวันมาเด้อ
แล้วไปยังมาเวียนน่ะ
เราข้างบ่
ไอ้เนี่ยท่า ลืมเลย
ลืมนะ
โอ
เอ้ย
อ่าจังใด อ่าที่ให้เพิ่นเฮ็ดกิจกรรมหยังเนาะ เออเบิ่ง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 คิดก่อนคิดก่อนอ่าใช่โยบ่ใช่โยบ่ เออเอา หนึ่งสองสาม
สองสาม
ใช่โย
เอาแบบง่ายๆ
เอาแบบง่ายๆ
คือให้ทั้งน้องๆนะว่าว่านะขอบคุณหลายๆเด้อที่เด้อบัดนี้เด้อ
เออเอา
อ่าหนึ่งสองสาม
เออเนาะ
โอ้ ยงามแล้วบัดนี้ก็ได้ อ่า
เยี่ยม
จบบ่บัดนี้
จบ
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ยบ่เวียดหาแหน่เจ้าก็ได้ สิไปเฮ็ดนี่คือย่างไวๆเขาเดี๋ยวนี้
โอ้ยสบายดีเนาะโยบ่ตาว่าไผมาไว้เลยเครื่องว่าซั่น
โอ้มาหยังเด้บัดนี้เนาะเครื่องหยัง
ห่วย จักแม่นหยังแล้วเนาะเป็นกระด้งขนมนี่ล่ะว่าเนาะหรือว่า บ่หันไปจักเนาะข่อยก็เล่งท้องๆแล้วข่อย
ไปอัน เอาขนมก่อนพี่น้องเอาขนมมาแจกน้องๆเพิ่นก่อนเนาะ
จักจักสิเป็นขนมจักสิเป็นหยังแล้วเพราะว่าเพิ่นว่าไผไว้เพิ่นนั้นได้เพิ่นว่า
โอ้
ห่วยเนาะทั้งนี้ก็เร่งโลด
ทางที่บัดนี้เนาะ เอาพี่น้องกันเนาะมีแต่ว่าถ้าไปเบิ่งพร้อมกันอยู่พุ่นเลยเนาะบ่เวียดเนาะ
แม่นแม่นไม่ใช่หมกเนาะบ่ยอมส่งกุ้มอยู่บ่ครับ
เนาะ
ทางนั้นเนาะ
ของน้องแววตา เฮีย
องค์ขาดเฮียไม่เฮ้อเนาะ
น้อยค่ะ
ได้ได้เครื่องล้ำเพิ่นเนาะ พอทุเรียนฉลาดอยู่นี่
เก่งนะบ่บัดนี้ แบบว่าให้ทั้งน้องๆเพิ่นย่างเข้ามาหั่นบ่
งามคักเลย
เอาแน่ๆน่ะเนาะ
เอ
ให้ให้
ยังเป็นหุบแถวบ่
อย่างเป็นแถว
ให้บ่กล้าย่างแม่นบ่ได้บ่
เออ
เอาแนวนั้นเลย
บอต้าเอาขอขอเจ้าเป็นมือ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 กล้อง
โอ้ย
มามา
ตั้งตั้งรู้
เอาก่อนเด้อจ้างขาก่อน
ตั้ง
กล้องก่อน
เตรียมเกียมเนาะ
ดีดีใจอยู่บ่มื้อนี้ฮะ ดีใจอยู่
อยากให้มาคู่มืออยู่บ่
อยากอยากอยากมาเรื่อยอยู่บ่
อยากให้มันของมือ
อยากมาคู่มือมันก็บ่ได้เฮียนแน่เนาะ
อีขาดบ่เทียนซะแล้วเนาะ
เออ ไม่ได้แก่ๆกันแล้วเนาะบ่ได้เฮียนอย่างนั้นนะ
อ่าถ้าบ่อยากให้มาดุนี่ก็สิบ่มาแล้ว ยังให้ญาติล่ะบ่บัดนี้
พร้อมพร้อมแล้วผู้แจกพร้อมแล้วบ่พร้อมแล้วบ่
เบิ่งหาทางตรงนี้ มีอย่างแน่น่ะ
อ่า
แล้วก็ยังอีก
โอ้
มีหยังแน่มีหยังแน่
นึกว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้
มีได้ทั้งเงินได้ทั้งขนมนะเนาะได้ก็ได้
ได้ได้ทั้งเงินได้ทั้งขนมห้องกะอิ่ม
ต้องก็อิ่มอีกป้า
พร้อมแล้วบ่
เปว่าไปซั่นบัด
โอ้
อ่าพี่ได้กว่าได้บ่จิต
ฮะ
แจ้งบ่ แจ้งกันไปพูดไป
ได้คือกัน
ได้บ่ ไปอยู่เนาะ
ไม่ได้หรอก ลมเนาะ
พูดยังบ่เบิดบ่จิตพูดมาแล้วพูดหลังมา
มาเด้อมาเด้อ
มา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 
คือยังไม่ทันเห็นบ่ของกินนี่บ่
เนาะ ตอนกินตอนกินคือบ่เห็น
บ่ ตอนกินคือยังไม่ทันเห็น เอาแบบไหน
อ่า
ใจเย็นๆเนาะพี่น้องเนาะจังน้อยก็ได้บ่ครบได้
ไปจ้าดู มันเรียนพิเศษบ่นี่
อ่าตั้งกล้องไว้นี่แหละ
ให้เก่งแถวไหนก่อน แถวไหนก่อน
ย่างครับย่างออกมาย่างออกมา
อ่าแบบแบบย่างแบบย่างออกมาพี่เลยบ่แบบย่างมาพี่เลยเลยแม่นเอาแถวนี้
เดี๋ยวนี้เนาะเออนั่นก็ได้
เออย่างโค้งออกไปพี่เนาะ
อ่า
อ่า ฮะ
ยืนใจอยู่นี่นี่บ่ นี่นี่ต้องเอาอยู่นี่
เออ นี่ไอ้น้องเพิ่นนี่มาเอาอยู่นี้
โอ
ไปพี่ได้พี่ก็ได้
้พูนน้อยๆหนึ่งพูน
เนาะ
ไปพี่ก็ได้เอาพี่
คือ
เอาไว้นั่นนี่
ออกออกพูดเลยเนาะ
มันจังบวกควันเพิ่น
เออ มาจ้ะเนาะ
ว่าแต่ปืนใหญ่เจ้าเจ้าใหญ่กับปืนไม่ให้ว่า
พี่เนาะ เจ้าเจ้าเบิ่งรถอ่าเจ้าเบิ่งให้ข่อยนำ
บ่ต้าเงินเงินพร้อมกันรถพร้อมกันรถเงิน
เอาพังเบาต้าว่าก่อนนุ่มมันหลายเสียงคือผู้นึงก็จับขนมเบาต้าจะเอาเงินให้สินะย่างไปเลยสินะ
เอ อ เอ อ
อ่า
เอาไปห้านบ่
มัน มันหลายคนเลยที่ได้จักสิพังไปบ่มัน
ข่อยจะพังเจ้าว่ากินนี่ข่อยพังบ่ทัน
นี่นี่เด้อจับมันนี่เด้อ อ่าปัดเอาขนมให้ลูกมือเด้อปลาเด้อ
นุ่มมือเอาเด้อ
อ่า
เวลารับของนุ่มมือเอาเด้อน้องๆเด้อ โอเค
อ่า ผู้ใดผู้นกมือเลยมุขะเลยได้งานนี่
เออ
มาบัดนี้เริ่มกันเลยบ่
ครับ
อืม
เนี่ย
รับก่อน
เนาะ
เออ
อ่า
อ๋อ
ซ้ำเก่าปีกายนี่เนาะอ่า ให้ให้ผู้นี้ก่อน
คิดพิเศษด้วยเนาะ
เรียนพิเศษ
เออ แต่กะคือเว้าเด้อเนาะเงินนี่มีจำกัดพี่น้อง มีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองคนเงินเนาะ ทำขนมนี่เหลืออยู่ แต่แต่ว่าเงินนี่จำกัดเด้อ เอา อ่า
ใจเด้อ
โอเคเนาะ มาบาทนี้
เอาเด้อ
อ่าขนมเอามาบาทนี้เนาะ
ตามแถวเด้อน้องๆเด้อ
เอาเอามาตั้งลูกพี่เป็นยังบ่ตา
อ่าฮะ เออเออเอา
ยับเข้ามาเนาะ
เอาที่ละแถวเด้อ
บ่ตาคอยว่าเจ้าเอาเงินให้พ่อมไปเลยเป็นหยัง
เออหาพี่
มาพี่มาพี่พี่
อ่าจ้า
เอ อ
ไปบัดนี้ รถรถเอาขึ้นน้ำเปล่าแล้วเอาขนมไปเด้อ โอเค เอาเอาไทยผู้ใดบ้างนะ
บ่จิต
บอกคิดว่างเขาว่า
นี่ก็อยากต่อแถวคือกัน
ต่อแถว
ไปไหนไปไหน
เออ
ไปไหน
ปินหน้ามาพี่ติ
เจ้ามวยหนาวพี่วาจิตเออ
เอาหนุ่มมาดูหน่อยโอ้
เฮ้ย
เออฮะ คือกันเด้อ โอ้ ฮะไม่ได้น้องมาอ่า ออกมาทางนี้เด้อมาเด้อ ฮะ
ไปพุ่นก็ได้นะเออ
ได้ไหมเนี่ยมาครับ ดูก่อนเด้อเด้อ ครับ
เอ้าข้างเลยนะ
ข้างเลยเราวันนี้เนาะ
คือข้างเลยเนี่ย
เออ
โอ้โห
เอาเอามาเอาเด้อ
ไปได้เราไปเด้อ ไปนั่งท่าเมื่อยังดอกเนาะ
มามาเด้ออ่า
แล้วไปยังมาเวียนนะ
เราข้างบ่
ข้างแค่นี้เออ
เราเป็นยังอะนะ เราจะเข้ากล้อง โอ้ย
เอ
ไปได้ดอกไปนั่งท่าก่อน
ฮะโอเค
นั่นล่ะพี่น้องเนาะกำลัง
เออ
อ่าแจกเงินกับแจกขนมพร้อมๆกันเลย
แมน
เพราะว่ามันจังอ่าแล้วไวเนาะพอเวีย
เอา โดยโดยโดย
โอ้ เอา
ฮะ โดยโดยโดย
ยังยังสองแถวเนาะแม่เนาะ
อ่าเบิ่งเด้อเบิ่งน้ำมันให้เด้อโอเค อึบโอเค อึบ โอเค มา
อื
โอเค
ม
ลงมือโอเค
คักๆแล้วพี่น้องเอ้ย
ฮะ
ถือว่าดนดนเทื่อเนาะบ่คำเนาะ
ได้บ่ได้บ่
แม่น
อ่า
ได้บรรจุคนได้บ่
เทื่อละคนเทื่อละคนเนาะใจเย็นใจเย็น อ่า
อืม
โอเค ฮะ
ผู้แจกเฮาก็ไวๆเนาะ
เตะเลยบ่น่ะ
ยังนี่สุดท้ายแล้วบัดนี้
มาแล้วแหละกลับมาขอบใจก่อนเด้อเด้อ
เออบอกครับขอบใจก่อนได้เด้อ
ลงมาพี่ยา
ยามนู้น
สุดท้ายพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเนาะ
ฮะยับยับมาพี่ครับพูดว่า
อ่ายับมาใกล้ขนมแน่
ไปแถวมันคือเก่าเด้
เบิ่งแถวไปแถวมันเบิ่งเบิ่งแน่เบิ่งก่อน
อ อ่าเบิ่งดูเบิ่งดูเชิงบ่
แค่เบิ่งคักๆเด้อว่าตาเด้อ
โอเคโอเค
อ่ะ ยกมือได้ละปึ๊บ
ยังไง
ยกมือเอา
โอ้ยอันนั้นพิเศษ
โอเค เอา
แน่แน่
เอาละเอาขนมเข้าไป
เจ้าเจ้าอ่านเขา
เฮ้ยขนมเด้อโอเค
เกิดได้
ฮะ ยกมือเอาเด้อโอเคโอ้ยเป็นแต่เพลงเนาะผมพี่น้อง
<laughs>
ฮะครับโอเค
ได้เลยทีหนึ่งดิ
โอเค กลับมาคือเก่าเด้อล่ะเด้อ
ได้เมียเมื่อไรที่เฮ็ดหยังน้อนี่ชื่อว่าบีบ่เนี่ยฮะ
อ่าพี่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 อ่า อ่ะโอเคโอ้ยเป็นแต่เพลงเนาะ อ่า มาดูฮัมโอ้ไปแมนเนาะนี่เนาะ
ยังได้ใกล้ชีวิตแล้วว่าบัดนี้
ลูกงามๆลูกงามๆเด้อ
ยกมืองามๆเด้อ
ลูกมือก่อนเอาเด้อเออ
คุณทางเอาจิตเพิ่น
ไม่ยังละวันนี้
เออโอ้ยกำลังลง
โอ้
ยังไงนะ
ย มีพวกอีก
อยากมีคือกัน
โอ้
เอ้ยโอ้ย
ไปเอามามาคืน
เอาขึ้นอีก
โอ้โห
โอ้ยหนอ
ว่าบอต้าสิแจกสมาชิกแล้วเนาะ
บ่เนาะเงินที่เรือนี่เสียให้แม่ครูเพิ่นเพราะว่าลูกน้องเพิ่นมาบ่ครบอ่า น้องเพิ่นมาบ่ครบ
เนาะ
ยังยังหลายคนอยู่เนาะ แต่ว่าถ้าว่าบ่ต้าสิเอาไว้ มันก็บ่แม่นเงินของบ่ต้าแล้วนะทางแม่ครูเพิ่นจัดการเนาะครูเพิ่นเพิ่นเฮ็ดกิจกรรมอิหยังหรือว่า เพิ่นสิเฮ็ดแบบใดเนาะเพื่อเพื่อที่ให้นักเรียนเพิ่นมาที่แบบเพิ่นก็เข้ามาเนาะ ไอ้แม่ครูเพิ่นมีสี่คนบ่มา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 
เฮ้ยไม่คู่ด้วยจ้ะเนาะ
ยังยังเอ่อแม่ครูยังเป็นหนี้บ่ต้าเด้อบัดนี้เด้อ
เนาะเป็นนี่อยู่
ให้เป็นแม่ครูมายืนที่นี่ก่อนเพิ่นว่า
บ่าวต้าสินับให้ฟังก่อนเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดสามสิบสองพี่น้องเนาะ ประมาณสามสิบสอง
หลายอยู่เนาะ
อ่า อ่าก็ถือว่า
บ่มาบ่สามสิบสอง
แม่นแม่นเพราะว่าเอ้าเงินมันยังเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะอ่าก็ถือว่าแต่เก่าหลายกว่านี้
มีงานดิ
ว่าถ้ามีงานมาเนี่ย
แต่ก็มีผู้ใหญ่กว่านี้อยู่บ่
เรียน
เบิดเนาะมีแต่น้อยแนวนี้
แม่
เอ
แบบนี้เลยโรงเรียนเรา
อเนาะอ่าอ่าอ่า เอาเอาเลยกัน อ่ะเนาะให้แม่ครูเพิ่นเก็บไว้เนาะอ่าแล้วก็ คือว่าแหละอ่าอย่าว่าสั้นว่าสิเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพราะว่าน้องๆนักเรียนเพิ่นมาบ่เบิดอ่าต้มขนมนี่ก็ที่เรือนี่ก็ อ่าให้ทางแม่ครูเพิ่นเอาไว้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าทางบอต้าหรือว่าทางทีมงานก็ถือว่า
จัดการให้เนาะ
อ่ากับสิเอากลับขึ้นเมื่อนี่ก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะอ่าบ่แม่นนักเรียนน่ะได้บ่จิตแฮงจากลอยเป็นนักเรียนอยู่เมื่อกี้นี้
เด้อ อาบอต้าอันน่ะขออนุญาตถามทั้งคณะแม่นท่านใดเนาะเป็นเป็นผู้อำนวยการนะ
การ
โอ้ย
เออ
เออ นั่นแหละ อ่าได้ก็ได้เนาะ
เอาแล้วกันที่แม่ครูอยู่นี่เนี่ยสี่คนบ่ สี่สี่คน อ่าอันนี้บอต้าเอาทำทีแจ้งบอต้าไปได้ อ่าสี่คนเนาะเอ อ่าอ่าใช้
ได้ก็ให้พ่อเพื่อนน่ะนะ
ใช้แหละผู้ที่อ่าสอนอยู่นี่ประจำเลยนะ โอ้โหเพิ่นออกบำนาญแล้วโอ้ อ่าอ่าเนาะออกบำนาญแล้ว อ่าคือว่าแหละเนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังกำลังใจให้
โอ้ลมเลย
ของชาติพี่น้องเลยบ่ต้าก็เคยได้เรียนนำทุกคนคือกัน ใส่ อ่าใส่พรให้เพิ่นในเด้อแต่ว่ายังมีอยู่ได้บ่เจ็ด
ยับเข้าหากันอีกแน่
มีอีกบ่
ยับเข้าอีก เออนั่นแหละเนาะเห็นเบิดคู่คน
อ่า อันนี้นี่เพิ่นว่ามีแม่ครูสี่คนเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้าก็บอกทางอ้ายเพิ่นไปว่ามีสี่คนเพิ่นก็ว่าจังซั่นเลยให้ทางแม่ครูได้เด้อเพิ่นก็บ่ได้ อ่าแต่น้ำมัน
โอ้ยลมเลยเนาะ
ใจ ปีใหม่วันปีใหม่ซะ
ปีใหม่
อ่าปีใหม่ แต่ว่าสิน้อยสิลายก็เปิดเบิ่งอยู่ในนี่แหละพี่น้องเอ้ย
รุ่นกันเองแน่นอนก็ได้
รุ่นกันเองว่าซั่นซะ
บอกบอกคนก็ได้ยังว่าเท่าใดเนาะคนละสี่แสน
โอ้โตสี่แสนพุ่นน่ะ
เลยเลย
หัวใจเต้นไปได้นี่นะ
โอ้ยใจเต้นเพิ่นว่า
เพราะว่าเพิ่นว่าว่ามีสี่เนาะแต่ว่ามาหา
พิเศษ
ด้วยกันด้วยกัน
มีพิเศษอีกได้
อันนี้เงินของบอต้าเองเนาะ อ่าด้วยกันแต่ว่ามีจะไปหาร้อย
โอ้ยเนาะ
อ่ะ
หาลอยกันเด็กหลายอยู่เนาะ
นี่กาบอต้าก็ช่วยได้เฮียนน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่าถือว่าทำแม่ผู้นึงพี่น้องเลย อ่ะได้ก็ตั้งหน้าให้ทั้งพี่ครูเนาะเพิ่นขอบคุณขอบใจนะ
แต่ว่าเพิ่นบ่เนาะ
เนาะ
อ่าจังใดก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจบุญหลายๆเด้อที่ช่วยเข้ามา อ่าทางน้องๆนักเรียนในมื้อนี้เนาะเป็นอาหารกลางวันข้าวเปียกแล้วก็ เป็นข้าวต้มขนมเพิ่มทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมด้วยทีมงานของต้าเด้อ
อ๋อ
มีแฮ
ลมเนาะ
จากโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้ร่ำให้รวย อ่า ค้าขายอันใดก็ขอให้ขึ้นให้เกิดเด้อเนาะ
สาธุ
ดีใจเนาะได้ก็ได้
ดีใจเต้น
เอาโอเคแล้วพี่น้องเนาะ
นี่บอต้า
ก็พ่อก็ถามหาสารอาหาร
ยังขาดการอาหารอีกเลย
แม่
โอ้ยมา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 ว่าไอ้น้องๆเรียนบรรยากาศการอาหารก็ได้
เนาะเอาเอา
ว่าเลิกกัน เพิ่นมาน้ำลัง
ตอนนี้จะต้องรอบหน้าต้องถือไม้มาเพราะ ตูลากเนาะโอ้ยเขาท่า
สิบห้านาที
เนาะ
คน วียกงาน ในวัดในวานี่เนาะพี่น้องเนาะถือว่า
จัดแถวจัดแถวแล้วละบ่แล้วละบ่
ทางหรือว่า
เข้าแถวเข้าแถว เออสามีเจ้าต้องไปบอกลูกๆเจ้าก่อน
ไม่ก็ได้ ไม่ก็ได้
เพราะว่า
โอ้
เฮ็ดแถวไม่รถนี่
ผู้ใหญ่เพิ่น
เฮ็ด
ถามอยู่พี่น้องร่วมวัด
เฮ็ดเป็นสี่แถวเอาเนาะสามีเนาะ
นี่แถวไม่รถ
อืมบอลมา
พูดเนาะพี่น้อง
มาแล้วป่านนี้
แล้วบาดเนี่ยโอ้ย จักลมจักญี่ปุ่นบัดนี่พี่น้องเอ้ย
ควันลุกกัว
ครูมีนะ ลูกนี่คือเห็นตีนักเรียนบ่เมื่อกี้
กูไม่
โอ้ยเจ้านี่
โอ้
โอ้ได้
โอ้ยเนาะ
อ่า
ครูมีนะครูมีเนาะพี่น้องเนาะ
อ่าใจเย็นๆเด้อ
ใจเย็นๆได้ใช้ความรุนแรงกับนักเรียนบ่ได้ได้นี่
เอาเป็นสี่แถวห้าแถวมันจัง ใกล้ๆกันแน่ ว่านั้นยืดเกินไปเนาะครับเนาะ
ยาวโพดยาว
ยาวยาวโพด
<laughs>
คือกำลังพักกันอยู่
พักแล้วพักแล้ว
อืม
พันกว่าได้เนาะพี่น้อง
ผู้ใดสิเข้าไปทางใน
บอกบอกจิต แนมซ้ำกันกับนักเรียนเลยครูมีนาเพิ่นเมื่อกี้นี่
เนาะ
แน่
อันเดียวกันเลย
เจ้าว่าแล้วเดี๋ยวกลับมาเฮียนอีกไปทาง
โอ้เนาะยังบ่แล้วอยู่พี่น้องเอ้ยพูด
อ๋อหูยังแลนมาอยู่ข้างเนี่ย
อ่า
อย่ามาพุ่นเนาะ
ขมุกขมุมอยู่
เว้ยเนาะ
อ่า
แถวแถวไหนของสามีแถวไหน
แถวนี้เพิ่นว่า
แถวแถวนี้เนาะเออ
อ่า
มาพี่มาพี่
มาพี่
มาเลย
มันลงลงใต้เนาะพี่น้องเนาะ
มาพี่ชุมเจ้าหันมาพี่
เออไปต่างหน้าน้องๆนักเรียนเลย
ลงเลยบัดเลย
โอ้ยเนาะ
แม่โปเลยนี่นี่แล้วยืนเรียนแถวนี่
ยืนแถวนี่นี่ยืนนี่เนี่ย
เอ อยืนนี่แหละเอ
เออยืนนี่แล้วเอ
อ
อ
มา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 น้องแววตาอยู่กลางมา ฮะ พาน้องๆนักเรียนเพิ่นเว้าเด้อ
เอาดังๆเลยเด้อดังๆเลยเด้อเร่งแบบ
เอาดังๆ อ้าว
เกือบจำขีดไว้สั้นใช่
เอาหนึ่งสองสามเลยขอบใจเพิ่นพร้อมกันเด้อ
เอ
หนึ
อ่
ง สองสาม
สองสาม
เอ
เอาอีกโอเค
อ เอ
ดีดีใจบ่
อ
อยากให้มาเรื่อยอยู่บ่ ให้มา
แซ่บบ่แซ่บอยู่บ่
ห่านคือคอยแท้ แท้ เว้าไหมยังให้มานี่มันคอยโพดคือนี่
นับหนึ่งสองสามนับหนึ่งสองสามสามแล้ว
เล็ก ผู้ใดได้ชื่อท่าฮักกายนี่เอ้า เออ บ่สามสาวเจ้านี่มีมีไผได้ชื่อนี่
มีใครฮัดกายเป็นไหมท่านครับ
มีไผได้ท่า ลืมเลย
ลืมนะ
โอ
โอ้
้
ย
อ่าจังใด อ่าที่ให้เพิ่นเฮ็ดกิจกรรมหยังเนาะ เออเบิ่ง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 คิดก่อนคิดก่อนอ่าใช่โยบ่ใช่โยบ่ เอา หนึ่งสองสาม
สอง
เฮ้ยโย
เอาเอาแบบง่ายๆ
เอาแบบง่ายๆ
คือให้ทั้งน้องๆนะว่าว่านะขอบคุณหลายๆเด้อสิเด้อบัดนี้เด้อ
เออเอา
อ่าหนึ่งสองสาม
เออเนาะ
โอ้ ยงามแล้วบัดนี้ก็ได้ อ่า
เยี่ยม
จบบ่บัดนี้
จบ
เอาจังใดก็อยู่ดีมีแห้งเบิดทุกทุกคน
จังไดเพิ่นว่าเลิกแถวบ่เลิกแถวบ่
อ่าสบายดีพร้อมกันเด้อสบายดีพร้อมกันก่อนเด้อเนาะ
อ่าเอานับเบิ่งเจ้าเด้อ
อ่าหนึ่ง สองสามอ่าสบายดี
เออ
สบาย อ่าโอเค
เลิกแถวแล้วแม่บัดนี้พี่น้องเอ้ย
เรียบร้อยบัดนี้พี่น้องเลยเนาะ
จังไดบัด
อ่าโอเคแล้วพี่น้องเนาะคำว่าคำกะอ่าดีมุกดีใจนํพี่น้องเลยเนาะโอ้น้องๆเพิ่นกะ อ่าถือว่าอิ่มท้อง หั้นนะพี่น้องเลยเนาะ แล้วก็ได้เงิน อ่าซื้อกระต้มขนมโอ้อาจังใดก็ขอบบุญขอบคุณอ่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเด้อเนาะจังใดก็ขอให้ อ่าอยู่ดีมีแรง เบิดทุกผู้ทุกคนเด้อเนาะในครอบในครัวก็ได้จังใดก็อ่า ให้ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อเนาะไปทางใดมาทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัย คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเด้อ เอาโอเคพี่น้องจังใดก็ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ ที่เข้ามากดติดตามและก็รับชมของบ่าวคำพี่น้องเอ้ย แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาของบ่าวคำไปบ่าวคำก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแรงเบิดสุขุสุคนเด้อ บ่าวคำก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี